สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคลิปไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปในป่านะคะ พี่ๆวันนี้ก็หนูก็มาแถวหมู่บ้านนะคะ พี่ๆเนี่ยหนูเดินมามาเจอบ้านน้องหลังหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ได้ไปสอบถามนะว่าน้องชื่ออะไร ก็คือน้องชื่อน้องกฐินนะ แล้วก็ไปหาแม่น้องแล้วนะ เนี่ยวันนี้มาเยี่ยมน้องก็จะให้พี่ๆดูนะว่าบ้านน้องเป็นไงบ้าง จะให้พี่ๆดู เราจะพาพี่ๆไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆก็เป็นแถวบ้านน้องนะ หนูก็จะ พาพี่ๆเดินไปดูบ้านน้องนะ นี่นะคะพี่ๆใกล้เดินมาถึงแล้วนะ นี่นะก็เป็นบ้านของน้องนะคะพี่ๆแต่หมาหมาก็ดุอยู่นะคะ แต่ว่ามีเจ้าของอยู่ก็ไม่เป็นไร นี่เราก็มาเจอแม่น้องแล้วนะ อันนี้อันนี้ป้าทำอะไรคะ
当，那发出这个吧，再个，
อ๋อยำยำยำขนุนเหรอคะ
嗯。
นี่นะ อันนี้เป็น ที่ก่อไฟนะ แล้วก็อันนี้เป็นพวก ที่วางพวกเครื่องปรุงแล้วก็พวกจานอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะข้างในบ้านน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นที่นอนนะคะ อันนี้เขาเขาก็ไม่มีที่อยู่ด้วยนะใช่ไหมคะ ต้อง ที่นี่นี่ต้องอาศัยที่คนอื่นอยู่ใช่ไหม เขาเขาไม่มีทุนเลยนะคะพี่ๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็สนับสนุนมาได้นะคะ หนูก็ไม่ค่อยมีทุนให้เขานะ แต่แต่ถ้าแบบ มีพวกขนมเรืออะไรพวกนี้ก็จะเอามาให้เขานะ อันนี้เดี๋ยวเราจะถ่าย ถ่ายแบบข้างในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะ นี่อันนี้เป็นน้องแตงกวานะคะพี่ๆ นี่นะ
那对了，
เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปชมรอบบ้านแล้วก็อันนี้จะให้ดูเขาทำยำขนุนกันนะ
那对的对，嘛我没。
มามา แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่พี่ หาหาที่ตำ
嗯，
หาซากอยู่
我这人个摆啊摆一个。嗯。
นี่นะคะพี่พี่
เฮ้ย
กระเทียมก็ตกไปหนึ่งชิ้นนะคะ ในนี้มีอะไรบ้างคะ มีกระเทียม แล้วก็
เนี่ย พริก
พริก
ใส่พริกใส่แล้วก็ยำใส่
นี่นะก็จะเป็นเนื้อขนุนนะคะพี่ๆตรงเนี้ย แล้วก็มีงา แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็ปรุง มีพวกชูรสอะไรพวกเนี้ย น้ำปลา อันนี้จะหั่นหัวหอมใส่ลงไปในยำขนุนใช่ไหมคะ แล้วมะนาวต้องใส่ด้วยเหรอคะ
จ้ะ
นี่นะมะนาวเนี่ยก็ต้องใส่ลงไปนะคะพี่ๆ เขาก็พูดไทยไม่ค่อยเป็นนะ ถ้าใครอยากช่วยเหลือก็คอมเมนต์ คอมเมนต์มาได้นะคะพี่ๆ น้องกระถินไปไหนคะ
ไปปักเถอะ
อ๋อ ไปปากท่อ น้องเนี่ยไปไปเรียนข้างนอกหมู่บ้านแล้วนะพี่ๆไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแล้วนะ แต่ถ้าโรงเรียนปิดเนี่ยน้องก็จะกลับมานะ พอดีว่าเรียนแบบที่เนี่ยไม่มีเงินแบบไม่มีทุนจะเรียนแล้วนะ ไม่มีเงินเรียนนะ ก็เลยแบบต้องไปหาที่เรียนแบบว่าเป็นที่เรียนประจำอะค่ะ ที่เขาแบบไม่ไม่ค่อยแบบไม่ต้องเสียตังค์อะไรนะคะพี่ๆ วันนี้เหลือแค่น้องแตงกวาคนเดียวนะ ที่แบบ ยังแบบไม่ ไม่ขึ้นเป็นมนะ
ไปก็สี่
ตอนนี้น้องแตงกวาก็อยู่ป สี่นะคะพี่ๆเนี่ย ในครอบในบ้านนี้อยู่กันกี่คนคะ ตอนนี้ตอนนี้
สา
แค่สามคนใช่ไหมคะ น้องกระถินแบบเขาไปเรียนที่อื่นนะ
มันเป็นประเภท
ถ้ากระถินกลับมาก็จะเป็นสี่คนนะคะพี่ๆ นี่นะ ดูวิธีทำก่อน
มันไม่ไม่ไป ทำไมมาแต่ง แต่กว่าพี่มากินจ้ะ
นึกนึกว่านึกว่าใช้ก็ไป
ไปแต่กว่า เอาแต่กว่านั้น 你们把这还是
โอเค จะให้ดูตอนทำเสร็จนะคะพี่ๆนี่นะคะจะให้ดูตอนขยำก่อนนะคะพี่ๆอันนี้ไม่มีถุงมือนะเราก็เลยแบบใช้วิธี
哎，
อย่างนี้ไปเลยนะแบบใส่ถุงตรงมือ แล้วก็ขยำเอา
哎呀，好了，
เดี๋ยวตัดไปดูตอนเสร็จเลยนะคะ อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวป้าเขาก็จะชิมให้ดูนะคะ เยี่ยมไหมคะ
那个，
อร่อย อร่อยนะคะพี่พี่ หนูก็ชอบกินนะอย่างเงี้ย
那可能到退的，去往退的。
โอเค อันนี้ก็จะพาพี่ๆออกไปดูทางรอบๆบ้านน้องเลยนะ
还这样。
ไปอันนี้เราจะให้น้องนำทางนะพี่ๆเดินดูรอบบ้านนะ อันนี้คือส่วนอะไรคะตังกวา เนี่ย ที่อาบน้ำใช่ไหมคะ ที่อาบน้ำที่ล้างจานก็จะอยู่ส่วนเดียวกันเลยนะคะพี่ๆ อันนี้เป็นส่วนห้องน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซักผ้านะคะพี่ๆอันนี้ตรงที่ตากผ้านะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนี่ที่มี นั้นไม่ใช่บ้านเขานะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะพี่ๆห้องน้ำเขาเออแบบก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะข้างนอกเนี่ย นี่นะจะพาพี่ๆเข้าไปดูในห้องน้ำ เขาไม่ค่อยถูกนะคะ นี่ ก็ยังดีนะคะพี่ๆที่แบบมีอันนี้ปิดนะมีสังกะสีหลังคาปิดอะไรพวกเนี้ย แต่ความจริงมันก็เล็กมากๆเลยนะพี่ๆนี่ สภาพห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ หนูยังต้องก้มเลยนะคะพี่ๆไม่เชื่อพี่ๆนี่นะคะพี่ๆมันก็จะแบบ ต่ำๆอย่างนี้เลยนะแต่ก่อนที่หนูแบบ มามาบ้านน้องเนี่ยตอนเด็กเนี่ยก็จะแบบ เขาก็จะยังไม่ทำหลังคานี่นะ แต่ตอนนี้เขาก็ทำหลังคาตรงนี้ไปแล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยยังเด็กมากก็เลยแบบไม่ไม่รู้จักจะแบบจะถ่ายให้พี่ๆดูนะแต่อันนี้ก็ อยากมาถ่ายให้พี่ๆดูนะว่าบ้านน้องเป็นไง แบบอยากให้พี่ๆแบบสนับสนุนน้องมากๆเลยนะคะ อันนี้เขาก็แบบมาอาศัยที่คนอื่นอยู่นะ ไม่ใช่ที่ของเขาโดยตรงนะคะพี่ๆ ขอที่คนอื่นอยู่นะ บ้านนี้เขาก็ มีคนช่วยสร้างไว้แต่ว่า มันก็แบบไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นนะ บ้านเขาก็จะแบบเป็นแบบเล็กๆนะคะพี่ๆ ภายในบ้านก็จะเล็กๆ นี่ ไปไปดูกันเลยค่ะ ไปพี่ๆ นี่นะหลังบ้านน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นภูเขาแถวนี้ก็สวยนะคะพี่ๆ สดชื่น แต่วันนี้มันหนาวกว่าทุกวันเลยนะ นี่แต่วันนี้มันก็หนาวกว่าทุกวันเลยนะคะพี่ๆ นี่ ตรงที่ล้างจาน แล้วก็อาบน้ำอยู่ด้วยกัน นี่ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ ดูรอบบ้านกัน อันนี้ไม่ใช่อิฐของเขานะพี่ๆ เป็นของบ้านอื่นนะ มาขอวางไว้ มาขอวางไว้ตรงนี้ ไม่ไม่ใช่ของบ้านอื่นหรอก เป็นของเขาเอง เป็นตรงนี้เป็นที่ของเขานะ นี่นะ ใต้ถุนบ้าน เป็นอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นแค่ไม้ผุๆนะคะพี่ๆนะ เขาเอามาทำฟืนนะ แต่ว่าบางทีเขาแบบอาจเก็บไว้ทำบ้านก็ได้นะ ไม้เก่าๆเก่าอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะ นี่หน้าบ้านน้องนะพี่ๆ ถ้าพี่ๆอยากสนับสนุน เข้ามาก็สนับสนุนได้นะคะ น้องแตงกวาก็เรียนอยู่นะคะพี่ๆ ไม่รู้ว่าแบบอนาคตข้างหน้าจะมีทุนเรียนต่อหรือเปล่า หนูว่าเดี๋ยววันหลังหนูก็จะเอาของมาให้น้องกินบ้างนะ แบบ หนูก็ไม่ค่อยมีทุนสักเท่าไหร่นะพี่ๆแต่ว่าเท่าที่หนูทำได้หนูก็จะทำนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอออย่าลืม ถ้าใครจะแบบ ให้ทุนน้องอะไรพวกเนี้ยก็ทักแบบเม้นต์มาได้นะ เดี๋ยวหนูจะไปตอบเม้นต์นั้นนะคะพี่ๆอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องหนูแบ๊วทำคลิปไปเรื่อย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ